สี่ ขั้นตอนซักหน้ากากผ้า ใช้ซ้ำได้ปลอดภัยชัวร์ ซักมือ ใช้น้ำยาซักผ้าเด็กหรือสบู่ เปลี่ยนแผ่นกรองหน้ากากผ้าทุกวัน ตากให้แห้ง เลี่ยงบริเวณแดดจัด สำรองหน้ากากไว้ใช้สลับกัน